นี่ก็ผ่านมา 4 วัน 22 ชั่วโมงแล้ว กับการอัปเดตอันดับเทพเซิร์ฟ12 ของเกมบลีชเทพมรณะชีวิตนิรันดร์ เฮ้ย ท่านผู้ชม ยอดวิว 3,289 เฮ้ย ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะที่นี้ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hamtung นะ ก่อนอื่นเลยนะ ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะ ที่ดันคลิปนี้ถึง 3,200 วิวนะ ผมต้องขอขอบคุณมากเลยนะ นี่โอ้ขอบคุณมากเลย เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมได้แตะ 3,200 วิวนะ ซึ่งวันนี้นะ ผมจะพามาอัปเดตอันดับอีกรอบ และวันนี้ผมก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายของคนหลาย ๆ คนนะ ของเซิร์ฟนี้นะ ก่อนอื่นเลยมาดูที่ arena ก่อนนะ วันนี้ผมยังไม่ได้ไต่เลย อันดับของฉันอยู่ที่ 3,287 วันนี้ผมมาหาคนไต่ก่อนอัปเดตพลังนะ ไปกัน มาจังหวะนี้ผมเจอคนสู้แล้วนะครับ โอ้โหผมจัดทีมประมาณนี้เลย ไปต่อสู้ auto ฮะ ผมจะเปิดก่อนด้วยเบียคุยะนะ ขอปรับเป็นคูณ 0.8 นะครับผม เบียคุยะเข้าไปฟันธรรมดานะ โทชิโร่เข้าไปฟันธรรมดาอีกทีนะครับ นี่แล้วก็มัตสึโมโตะเข้าไปฟันธรรมดานะ ส่วนงินเข้าไปชินโซใส่นะ เคมปาจิเข้าไปเลิงระบำปั๊บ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 ปึ๊บเกือบแตกนะ ซุยฟงเข้าไป
อยากโดนช้อนแกง
ตูม เรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัวโหโคตรโหดบอกเลย อุ้ยฝั่งนู้นสวนกลับมาไม่เจ็บไม่คันไอ้หนุ่ม โทชิโร่สวนกลับมานะ ไม่เจ็บไม่คันนะเรียวเซนกะอะไรไม่รู้นะ โคตรคันเลยนะครับ โอ้โห งั้นนะ แต่มาซึโมโตะผมโดนแข่งไปนะ โอ้โดนฟันอีกทีนะ ลดการฟื้นฟูลงไปปึ๊บ อุ้ยโดนอิจิโกะเข้ามาฟันซ้ำฟึบเลือดไหลติดสถานะเลือดไหลด้วยนะโทชิโร่ผมโดนโจมตีไม่เป็นไรนะ ต่อไปเบียคุยะเซมบังไคเซมงซากุระคังเงโยชิเข้าไปซึบฝาบ นี่โทชิโร่เข้าไปเรียวเซนกราบ วิ่งเลยตูม ปาบ แช่แข็งไปหนึ่งตัวนะครับ งินเข้าไปบูโทเรนจิตูมแทงเข้าไปนะ28,000 damage นะครับ เคมบาจีเข้าไปเคนโดเรียวดัน ฟันตูม49,000นะครับผมโคตรแรงนะบางใครตูม damage เดียว29,000 damage ตัวเดียวโคตรโกง เบียคุยะเข้าไปเซมงซากุระต่อนะครับ แทงงินเข้าไปแทงปึ๊บ เรียบร้อยปิดเกม ก็ง่ายๆเลยนะครับ GG นะ อันดับขึ้นมานะ ปึ๊บ อันดับอยู่ที่อันดับเท่าไหร่3,134ผมขอเวลาไปไต่ต่ออีกสักพักหนึ่งอะไปกัน โอเค ผมไต่เสร็จแล้ว5รอบนะครับ เดี๋ยวนอกรอบค่อยไต่อีก5รอบนะ ตอนนี้อันดับผมอยู่ที่2,513นะครับผม โอเค อยู่ที่แต้ม 1,068 นะ เดี๋ยวเราไปดู อันดับของเทพกันเดี๋ยวว่าอยู่อันดับเท่าไหร่ไปกัน ข่าวร้ายสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมจะมี คนคนหนึ่งนะที่ตกตารางไปนะครับ แต่ว่า เขาอ่ะผมยังหาพลังของเขาเจอใน arena นะครับซึ่งผมยังไม่พูดถึงคนนี้ดีกว่านะมาดู ยูทูบเบอร์นะที่ผมคาดเดาว่าคนนี้จะเป็นยูทูบเบอร์นะซึ่งคนนั้นก็คือ Master Gamer นะครับซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเขายังไม่ลงคลิปแต่มันเป็นแค่การคาดเดาของผมเฉยๆนะอยู่ที่อันดับที่13นะครับนี่นะที่1ไม่ไหววาซ่าเนี่ยผมคาดเดาว่าคนนี้คือจารย์เจนะครับเพราะอะไรนะหรือเพราะว่าผมเคยดูคลิปของเขาอยู่คลิป2คลิปนะของวันพันแมนเขาเคยบอกว่าที่1ไม่ไหวแล้วครับผมคงต้องตกอันดับไปแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะในคลิปของเขานะซึ่งผมเลยคิดว่า ชื่อของเขาเนี่ยตั้งมาจากคำพูดในคลิปนั้นนะซึ่งเขาจะมีพลังอยู่ที่ 329,732 นะครับ subscribe ของเขาอยู่ที่ 3.84 ล้าน subscribe นะครับถือว่าเยอะสุดๆเยอะมากๆเลยนะครับผม โอเคแต่ก่อนอื่นผมต้องขอบอกอีกทีนึงว่าเป็นแค่การคาดเดาเฉยๆนะสำหรับคนนี้นะครับผม มาดูอันดับต่อไปนะครับนั่นก็คือ Easy Man นะครับอยู่อันดับที่4นะครับช่อง YouTube คือ Easy Man Studio นะครับ ตอนนี้พลังของเขาอยู่ที่ 450,620 นะครับ Subscribe ใน YouTube ของเขาอยู่ที่ 4.28 หมื่นนะครับนั่นก็คือ 42,800 นั่นเองนะโอเคประมาณนี้ YouTube Easy Man Studio โอเคชัดเจนเลย นี่ตอนนี้ใช้ UR ถึง4ตัวด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีโซสีทองถึง4ชิ้น5ชิ้นเลยเดี๋ยวโคตรโกงบอกเลยจัดโคตรสุด มาดูข่าวร้ายกันก่อนละกันนะขอบอกข่าวร้ายเลยนะข่าวร้ายคือ โปเต้ตกตารางนะครับสำหรับหลายคนที่งงว่าเอ๊ะ ทำไมมันไม่มีชื่อโปเต้แล้วก็ตกตารางไงครับประมาณนี้แหละโอเคมาดูข่าวร้ายต่อไปนะ จะมีเทพเจ้าคนหนึ่งที่ตกอันดับไปนะครับเนื่องจากโดนชายปริศนาคนหนึ่งตบนะ ซึ่งผมขอบอกที่2ก่อนนะว่าใครที่2ในตอนนี้ก็คือ ตัวประกอบหงิดหรือกายหงิดนั่นเองนะครับพลังอยู่ที่ 710,496 นะนี่ฮะตกไปอยู่อันดับที่2แล้วนะครับนี่ดูใส่สีทองถึง6เม็ดนะ UR ถึง6ตัวโคตรโหด โคตรสุดจัดโคตรสุดนะแต่ว่ามีคนนึงจัดสุดกว่านั่นเองนะมาดูคนอันดับที่1กันนะ นี่คนนี้ก็คือ Nobody X นะครับผมที่จัดโหดกว่ากายหงิดนะสุดกว่ากายหงิดนะผู้ติดตามถึง 2.32 หมื่นคนติดตามนะนี่พลังเขาอยู่ที่ 28,857 นะครับ ถึงแม้ UR จะมีแค่4ตัว แต่ว่าโหดพลังเยอะกว่าไกหงิดนะ หมอนี่ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ที่นี่เลย ก็ประมาณนี้แหละ สุดยอดมากๆครับ โหดกว่าที่ไงไม่รู้โคตรเก่งนะผมยกนิ้วให้แล้ว โอเค เรามาจบกันที่พลังลบแล้ว ต่อมามาดูที่ arena ดีกว่านะ ซึ่ง arena ผมก็มีข่าวร้ายเหมือนกันนะครับ มาดูกันดีกว่า อุ๊ยโดนตบแล้วเหรอ ว้าโดนตบแล้ว ผมก็มีข่าวร้ายเหมือนกันนะ ซึ่งข่าวร้ายนี้ผมขอยังไม่บอกนะ ก่อนอื่นมาดูที่อันดับท้ายที่สุดของ arena เลยดีกว่า ซึ่งคนนี้มันกลับมาแล้วนะ นั่นก็คือโปรเต้ของพวกเรานั่นเองนะครับผม โอ้โห ผู้ติดตามอยู่ที่ 1.9 แสนนะครับ ซึ่งโปรเต้อยู่อันดับที่ 21 นะ นี่นะ ผมไปค้นมานะ พลังของเขาอยู่ที่ 271,294 นะ ถึงได้ตกตารางไปนั่นเองนะ พลังคะแนนของเขาอยู่ที่ 1,624 นะครับ อยู่ที่อันดับ 21 โอ้ ถือว่ากลับมาแล้วนะ ต่อมานะ ผมขอบอกอีกทีนะว่าคนนี้นะ เป็นแค่การคาดเดาไว้ก่อนเฉยๆนะครับ โอเค นั่นก็คือที่ 1 ไม่ไหวนะครับ ของ อาจจะเป็น Master Gamer นะ ซึ่งอยู่อันดับที่ 12 นั่นเองนะครับ อ้าวนี่ 13 นั่นเองนะ ตกไปแล้ว นี่นะ แต้มของเขาอยู่ที่ 1,674 นะครับ ต่อมานะ ลองมาจะอยู่ที่อันดับที่ 3 นะครับ ให้ท่านผู้ชมเดาก่อนว่าใคร ติ๊กต็อก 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 เฉลยนะครับ Easy Man Studio นะครับ หรือ Easy Man นะครับผม คะแนนอยู่ที่ 1,809 นะ อยู่อันดับที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์ใน arena เลยทีเดียวเชียวนะ ถึงแม้พลังจะสู้ไม่ได้ แต่อันดับนี่อยู่ top 3 เลยนะเนี่ย สุดยอดครับ ต่อมานะ เราจะข้ามอันดับที่ 2 ไปนะ เพราะว่าไม่มียูทูบเบอร์นะ และจะเป็นอันดับที่ 1 เลย นั่นก็คือ กายหงิดนะครับผม นี่ตัวประกอบหงิดนะ แต้มนำโด่งไปที่ 2,602 นะนำไป 800 เลยทีเดียวนะ ถือว่าสุดมากนะ อยู่อันดับที่ 1 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผม นี่โคตรโหดนะครับผม 4.1 11 ล้านเลยนะ ของ Subscriber ของ YouTube นะ ถือว่าสุดมากเลยนะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับการอัปเกรดพลังของประจำอะไรดีวะ ประจำสัปดาห์ละกันนะครับผม ถึงแม้จะยังไม่ถึงสัปดาห์ก็เถอะนะ แล้วก็ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกทีนะ ที่ดันคลิปนี้ถึง 3,200 วิวนะ ถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบอยากให้ทำอีกนะ ก็ช่วยกระทืบไลค์เยอะๆให้ด้วยนะครับผมสำหรับ ใครที่กระทืบไลค์ผมจะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย